ใครที่กำลังมีอาการไอ จาม หายใจไม่คล่อง แน่นหน้าอก ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ ซึ่งอาการดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นอาการของโรคภูมิแพ้ หรือว่าขั้นหนักสุดเนี่ยอาจจะเป็นโรคปอดอักเสบค่ะ เราก็ต้องสังเกตอาการกันให้ดีนะคะ โดยอาการเหล่านี้นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ในคนที่สุขภาพไม่แข็งแรงนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติ หรือว่าคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำค่ะ แล้วสาเหตุของอาการเหล่านี้คืออะไร คำตอบก็คือสามารถเกิดได้จากการติดเชื้อค่ะ โดยเฉพาะในปัจจุบันนะคะที่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 นอกจากนั้นนะคะยังสามารถเกิดได้จากมลภาวะนะคะที่เราเจอในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็น PM 2.5 ควันรถยนต์นะคะ หรือว่าควันบุหรี่ค่ะ สำหรับการป้องกันและรักษาโรคภูมิแพ้และโรคปอดอักเสบในปัจจุบันนะคะ ก็คือการให้ยารักษาตามอาการ การฉีดวัคซีน ที่สำคัญเลยคือการหลีกเลี่ยงมลภาวะต่างๆค่ะ ในปัจจุบันนะคะ มีสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ และสารอาหารหลายตัวเลยค่ะ ที่มีงานวิจัยยืนยันว่าสามารถที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และช่วยในการบำรุงปอดค่ะ สมุนไพรอีกตัวที่น่าสนใจได้แก่ปักคีค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นสมุนไพรคุณภาพดีจากทางเหนือของจีน จากงานวิจัยพบว่าสมุนไพรตัวนี้มีประโยชน์ต่อโรคภูมิแพ้หอบหืด ช่วยเสริมสร้างการทำงานของภูมิคุ้มกัน รวมไปถึงสามารถต้านการอักเสบและอนุมูลอิสระได้ค่ะ สำหรับสมุนไพรอีกตัวนะคะ หลายคนน่าจะรู้จักกันดี เพราะว่าขึ้นชื่อเรื่องยาอายุวัฒนะค่ะ ซึ่งก็คือเห็ดหลินจือนั่นเอง โดยตัวนี้นะคะ มีรายงานวิจัยพบว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบรรเทาอาการภูมิแพ้ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ที่สำคัญนะคะก็คือมีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งค่ะ สำหรับสมุนไพรอีกตัวนะคะ ซึ่งได้แก่ใบไทม์ค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นสมุนไพรหอมที่อุดมไปด้วยวิตามิน ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A C E และวิตามิน K ค่ะ โดยตัวนี้นะคะมีหลายงานวิจัยที่พบว่ามีประโยชน์ต่อโรคหอบหืดภูมิแพ้ และสามารถช่วยบำรุงปอด ลดอาการไอ รวมไปถึงช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ นอกจากสมุนไพรแล้ว สารอาหารที่เราทานอยู่ทุกวันก็มีประโยชน์เช่นกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นซิงค์หรือว่าแร่ธาตุสังกะสี ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นแร่ธาตุที่มีความจำเป็น และมีความสำคัญอย่างมากต่อการทำงานของร่างกาย โดยเฉพาะระบบภูมิคุ้มกันค่ะ สุขภาพที่ดีเริ่มได้ที่ตัวคุณ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ